เพิ่นได้ซื้อ
สวัสดีครับเจนิสสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
มากันหลายช่องครับมื้อนี้เนาะครับเนาะพี่
สวัสดีค่ะ
เสียงอาจจะประสานกันหน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ
ทีมงาน แม่นครับแม่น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 
สวัสดีค่ะเจนิสสวัสดี
จักหน่อยเนาะค่ะเนาะได้
จ้า
เจ๊ตังพี่บุญธรรมนำโชคทองมีสามดาวบ่าวแอม
หลายๆ
ครับ
เลาะทุ่งครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม
กว้างขวางเนาะ
ครับ เจนิดคนฝันแม่นดิบ้านหลังบักใหญ่เฮ็ดเบิดหลายล้านเนาะครับเจเนาะ
หลายล้านอยู่
เฮือนคืองามแท้ค่ะ
จ้ะ
เป็นตาอยู่เนาะติดถนนพร้อม
มันจะอยู่ บ่คิดบุญวาสนาจะได้มีหรอกแต่กี้ก็ยากจนคือกันน่ะ
อืม ครับ
แม่นบ่แสดงว่าได้โชคแล้วนี่เนาะ
ได้โชคมาดูอยู่ก็ได้เรือนหลังนี้ล่ะ
จนได้เฮือนพุ่นว่า
ครับ
ถือเด็กจน
ตั่ว
แม่น
ในเฮือนหลังใหม่หลังงาม
ครับ
ค่ะ
ก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์นำอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ เพิ่นถูกเลขพร้อมซ่อมมอเตอร์ไซค์พร้อม
จ้า
ครับ
อันซ่อมบ่เป็นดอกค่ะมอเตอร์ไซค์ไทเฮานี่
ซ่อมเป็นเบิดน่ะ
<laughs> โอ้เก่งเก่งสุดยอดเลย
แต่ว่าเฮาหั้นอยากมาขออั่นโชคนำเพิ่นเนาะ
อืม
ครับผมเจตังครับแมนครับ
จ้าจ้า
แนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ
อืม อืม
เว้าสู่ฟังแหน่
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับเจฝันแนวใดงวดวันที่16นี่ครับ
ฝันแม่มันมาบอกเลขพ่อแม่ก็เสียเบิดแล้วล่ะ
ครับเอาให้เจตังสัมภาษณ์เลยครับ
โอ้
เออ
ครับพี่บุญธรรม
คนเสียชีวิตไปแล้ว
เสียไปแล้ว
ค่ะ
หลายปีแล้วบ่ครับนี่
เพิ่งเสียสามปีนี่แม่ผู้พ่อน่ะไป10
อืม
ปีแล้ว
ครับ
อืม
ค่ะ
จำอายุขึ้นได้บ่
แม่น่ะสิ62นี่ล่ะแม่
แม่อายุ62ก็เสีย
จ้ะ จ้ะ
พ่อล่ะครับ
พ่อ จักสิเสียตอนอายุได้จำบ่ได้
ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
จนว่า 10 ปีล่ะ
แต่ว่าพ่อกับแม่นี่ล่ะ
แม่น
ผู้จะเป็นคนมาบอกแม่นบ่
จ้ะ
อืม
พ่อกับแม่
ครับ
พ่อกับแม่จะเป็นคนมาบอกเพิ่นเคยมาบอกอยู่บ่ค่ะ
อืม แม่บ่เคยมาบอกเพิ่นมาบอกงวดนี้เพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกงวดนี้เพิ่นบอกแล้ว
จ้ะ บอกแล้ว
ค่ะตัวใดน้อ
079เพิ่นบอกมามันว่าซื้อเอาเด้อ079เพิ่นว่า
ฝันจักมื้อแล้วครับ
079
เพิ่นบอกแม่นบอกตรงๆแหละเพิ่นบ่เคยบอกดอก
079 อืม
อืม
เพิ่นเพิ่งมาบอก
มันยังคะแนนสิ
จักมื้อแล้วครับเพิ่นมาบอก
อยู่ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะล่ะ
อืมแสดงว่าตัวงวด
ค่ะ
อืม
ต่องวดพุ่น
ก็เพิ่งมาบอกแล้วงวดนี้
ครับ
แม่เพิ่งมาบอกตรงๆอ่ะ
สามตัวตรง
สามตัวตรง
สอง
079
079
079สองตัวเพิ่นบอกตัวไหนครับ
เพิ่นก็ให้ตัดเอานั่นล่ะ
บ่ตัดเอาครับ
ตัดเอาโลด
ให้ตัดเอาในนี้
ตัดเอาในนั้นโลดมันบอกแค่นี้
ครับ
เพิ่นก็ย่างกลับหนี
แสดงว่าอั่นเจนิดนี่เคยได้โชคแบบเพิ่นมาบอกตลอดแม่นบ่ค่ะ
พ่อแม่ก็บอกแม่ก็พญานาคแหละแล้วแต่เพิ่นอยู่ทางเทิงอยู่หัวเรือนนี่
พญานาคอยู่ไสครับเนี่ย
ทางผ่านเพิ่น
อ๋อ
ทางผ่านของ
ทางผ่านนำเพิ่น
สายพญานาคอยู่เรือนหลังนี้
แม่น แม่น บอกแล้วขนคิงลุก
แสดงว่าได้โชคตลอด
แม่น บ่พอได้ก็ได้ของเพิ่นเพิ่นก็บอกธรรมดานี่ล่ะ
เพิ่นสิเปลี่ยนคนมาบอกบ่คะแต่ละงวด
บ่บ่บ่
ฮะ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวผู้เดียวคือไผ
ก็พญานาคบ่พญานาคก็แม่แล้วแต่ ก็ฝันเอานี่ล่ะ
สามตัวตรงนี่เคยถือมาจากงวดแล้วน่ะ
ก็ถูกบางงวดนั่นแหละก็บางงวดแล้วแต่
ฮะ
งวดนี้ปู่พญานาคเพิ่นมาบอกตัวไหนครับเจ๊
เพิ่นทันมา
บ่ได้มาอยู่
จ้ะทันมาแต่แม่มา
อืม ครับ
ตั้งงวดก่อนเพิ่นมาบอกว่าครับงวด41น่ะ
สี่เรื่องก็
เพิ่นมาบอกว่า
เพิ่นก็บ่ได้บอกนะ
อืมครับ
ค่ะ
แต่ได้โชคดีนำเพิ่นบ่41
สี่เรื่องข้อยลืมไปแล้ว
อ๋อ
บอกก็ข้อยก็ลืมไปแล้ว
ครับ
อืม
อืม
ต้องว่าลืมเพิ่นมาบอกอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อลืมซื้อ
จ้ะ จ้ะ
อืมก็เสียดายเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาบอกเป็นตัวแบบนี้คือเก่า
เพิ่นก็บ่ได้บอกเป็นโตหรอกแต่เราสิเดาเอานะ
อ๋อตีเอาตีจากความ
ตีเอา
ตีเอา
ฝันบ่ครับ
จ้ะตีความฝันเอา
อืม แต่งวดนี้เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลย
งวดนี้แม่นมาบอกเป็นโต
จำได้ชัดแม่นบ่บ่ลืมแม่นบ่
จำได้คักบ่ลืม
ครับ
ตัวใดค่ะตัวใด
บ่ลืมเลยแหละ 079บ่ลืมหรอกตอนนี้
079
079
079อายุแม่62ปี
จ้ะ
ครับ
คุณแม่อายุ62นะคะ
บ้านเลขที่ตัวสีฟันอยู่นี่193
มาบอกตรงๆ
193
เออ1
079นะคะท่านผู้ชม
ก็ร่มเย็นอยู่บ้านหลังนี้เทวดาอยู่
ครับ โอ้เทวดาอยู่
เทวดาอยู่ได้โชค
จ้ะ
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
ตลอด
แม่นเทวดาอยู่อาศัยอยู่
เอาบ้านเลขที่ไว้นำนะคะ
เอาบ้านเลขที่นำครับ193 193คือบ้านเลขที่ของเจ
193 193ตัดเลนก็มี13พร้อมเพราะว่าทับ3แม่นบ่
จ้ะ
ครับ
ทับ13หมู่13
ค่ะ
ครับ แนวทางครับผม
เดี๋ยวมาดูแนว
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับเจ้
ขอบคุณค่ะ
บ่มีค่ะแค่นี้ล่ะ
อุ๊ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณ
จ้
ครับขอบคุณครับสวัส
ค่ะเจนิด
า
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งตัวเลขครับสิให้เบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของเจนิดครับผีแม่มาหามาบอกเลข3ตัวครับ079 079ครับอายุแม่นี่62ปีเนาะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่193 193ครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับเจนิดของเฮาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ